สวัสดีครับ วันนี้ จะเอารถ มาเช็ค หนึ่งพัน กิโลแรกหลังจากซื้อมาแล้วสองเดือน ก็มาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ก็พอมาถึงที่ทางศูนย์เครื่องยนต์จะได้ระบายความร้อน ได้เนาะแล้วก็ เราวิ่งมาความร้อนเครื่องยนต์มันมีแล้วก็พวกชิ้นส่วนข้างในมันยังร้อนอยู่ก็เลยว่ามาก่อนสักครึ่งชั่วโมง ให้เครื่องยนต์ได้ได้พัก ได้เย็นตัวลง ก็ รถเดิมๆครับคันเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะโดนอะไรไปบ้างเช็ค หนึ่งพัน กิโลแรกผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่าจะหมดกี่บาท เดี๋ยวพอเช็คเสร็จ จะให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหมดไปเท่าไหร่ ก็หลักๆเท่าที่อ่านคู่มือ ก็จะมีในส่วนของ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง ที่ว่าต้องเปลี่ยนหลักๆนะส่วนเช็คลมยางเช็คอะไรก็น่าจะเป็นปกติไป วันนี้มีคิวเดินทางไกลครับก็เลยแวะเช็คเลยก็ปี๊บไม่มีกล่องไม่มีก็เลยต้องมัดอย่างที่เห็น ซื้อสายรัดที่เซเว่นครับ สองเส้นกับกระเป๋ากระเป๋าก็ ของ Big Wing กันฝนได้กระเป๋า Big Wing ก็เลยใช้ของ Big Wing ก็ เดี๋ยวรอเหลือสักตอนนี้ก็ น่าจะแปดโมงครึ่งละแปดโมงกว่าๆแล้วเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มมาเปิดศูนย์บริการแล้ว งั้นเดี๋ยวชมรถไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้ายังไงระหว่างการเช็คหรือว่าเช็คเสร็จผมจะให้ดู ตัวสลิปตัวบิลการเช็คอีกทีหนึ่งเนาะว่าเช็คอะไรไปบ้างและหมดเท่าไหร่ ว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง โอเคขอบคุณครับ